คำถามจากทางบ้าน ถ้าขับถ่ายทุกวันเช้าเย็นถือว่าผิดปกติไหมคะหมอ
อ๋อไม่ผิดเลยปกติมากครับ
เช้าเย็น
แล้วควรทำด้วย
แล้วถ้ามันไม่ถ่ายไปบังคับมันได้ไหมครับให้เป็นเช้าเย็น
อย่างนั้นไม่ปกติ
ไม่มันไม่ปกติคำว่าปกตินิยามของมันคือเราถ่ายแล้วเรารู้สึกว่ามันหมดหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งซะทีเดียว
อ๋อ
แน่นอนถ้าถ่ายบ่อยกว่าปกติก็คือถ่ายเกิน3ครั้งต่อวันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้อแม้คืออุจจาระก็จะต้องเหลวด้วย ก็เรียกว่าเป็นท้องเสีย แต่ถ้าถ่ายออกมาลักษณะอุจจาระเป็นปกติหมดเลย แล้วทุกครั้งก็โล่งหรือว่ามันมีตัวกระตุ้นถ่ายได้อะครับถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้เป็นอะไร แต่เพียงแต่ว่าความสำคัญคือเรารู้สึกว่าเราโล่งหลังถ่าย
อืม
แต่ถ้ากลับกันถ่ายทุกวันเลยเช้าเย็นแต่ไม่เคยรู้สึกว่าโล่งเลย อันนี้เรียกว่าผิดปกติ
อืม
เพราะว่าเท่ากับว่าเราถ่ายไม่หมดเลยต้องถ่ายเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นคนที่ไม่ท้องผูกตอบง่ายครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนที่ท้องผูกตอบไม่ได้เลย เพราะไม่รู้ว่าโล่งเรียกว่าอะไร หรืออะไรที่จะเป็นคำนิยามของคำว่าโล่งถ้าในกรณีเรารู้สึกแบบนั้นให้สงสัยไว้ก่อนว่าเราอาจจะมีภาวะท้องผูกได้เพราะว่าความรู้สึกเราต่ออุจจาระที่อยู่ข้างในมันหายไปแล้ว